สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะบ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะลูกอ๊อดพาพี่น้องนะคะมาเบิ่งกบพ่อแม่พันธุ์นะคะ หลังจากที่ ตลอด ระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนนะคะที่ลูกอ๊อด ทำการผสมพันธุ์นะคะระหว่างพ่อแม่พันธุ์กบนะคะพี่น้องตอนนี้แม่พันธุ์ของลูกอ๊อดกะลดน้อยถอยลงไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามันตายไปนำในแต่ละมื้อนะคะแล้วก็บวกกับว่ามันตัวใดที่มันอ่อนแอมันเพลียมันก็ตายเนาะนะคะพี่น้อง กะลดน้อยถอยลงไป นะคะ ก็เป็นปกตินะคะพี่น้องสำหรับการที่เฮาสิเอากบพ่อแม่พันธุ์เนี่ย ไว้ถ้าผสมพันธุ์ในปีต่อๆไปเฮาก็ต้องมีไว้สำรองนำนะคะ อันนี้ก็คือมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่า จากที่ว่ามันคับคั่งเนาะมันแน่นมันหลายนะคะ ลูกอ๊อดกะ ตัวใดที่มันตายลูกอ๊อดกะคัด เอาออกนะคะ ตัวใดที่มันอ่อนแอลูกอ๊อดกะคัดเอาออกนะคะ พี่น้องมาถึงตอนนี้ลูกอ๊อดกะ หยุดนะคะหยุดการให้ ผสมพันธุ์แล้วนะคะ เนื่องจากว่าระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ลูกอ๊อดได้ ทำการเพาะขยายพันธุ์ผสมพันธุ์มาหลายแล้วนะคะกะลือโตนนะคะพี่น้อง ส่วนกบพ่อแม่พันธุ์ที่ลูกอ๊อดเลี้ยงไว้เพื่อที่จะเป็นกบพ่อแม่พันธุ์ในปีหน้าลูกอ๊อดก็มีสำรองไว้แล้วนะคะพี่น้องมีหน้าที่แค่เลี้ยงดูนะคะให้เพิ่นเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวจังสิมาคัดเอาอีกทีหนึ่งนะคะ ในปีหน้าเนาะประมาณเอ่อประมาณมีนานะคะจังสิมาคัดเอาอีก บ่อกะเริ่มจะว่างแล้วนะคะแล้วก็จะทำความสะอาดพอทำความสะอาดแล้วก็สิปล่อยนะคะ ปล่อยหมายถึงว่าเอาน้ำแช่ไว้ซื่อๆนะคะ พี่น้องหลังจากนี้เราก็สิเอากบแม่พันธุ์นี่มารวมกันนะคะ ว่าเหลือจักโตละกะ ส่วนกบพ่อพันธุ์กะ เหลือบ่หลาย นะคะ เพราะว่าก็ตายไปนำคือกัน เพราะว่าอ่าตายไปแต่ละมื้อนี่ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เพิ่นก็สิมีอาการของเพลียนะคะ นอกน้ำแน่ หนาวสั่นแน่เวลาฝนตกนะคะอ่อนแอนำแล้วก็เฮ็ดให้ตายไปนำนะคะ พี่น้องอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะของกบพ่อแม่พันธุ์ที่เฮาเตรียมไว้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้ว หลังจากนี้ไปลูกอ๊อดก็สิพักนะคะพักการผสมพันธุ์นะคะ พี่น้องส่วนกบที่เหลือเฮาก็เลี้ยงต่อไปนะคะบ่ว่าสิเป็นเป็นฮวกหรือว่าเป็น กบน้อยนะคะ หรือว่ากำลังเป็นเสี่ยงอยู่ เฮากะสิทำการเลี้ยงต่อไปให้เพิ่นเจริญเติบโต รวมไปถึงกบพ่อแม่พันธุ์ที่ลูกอ๊อดเตรียมไว้ ที่จะผสมพันธุ์ในปีหน้านำนะคะ อันนี้เฮากะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่กะมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาได้ฟังแล้วก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ ว่ามันเหลือน้อยเหลือหลายปานใดนะคะ พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะสิมาเว้าสู่กันฟัง ในเรื่องใดนะคะก็ฝากพี่น้องติดตามนำแน่กันแล้วกันนะคะ ลูกอ๊อดกะขอบคุณพี่น้องที่คอมเมนต์พูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามารับชมเพื่อเป็นความรู้นะคะ พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ